สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชวดได้สะใภ้นางเอกช่อง 7 เปิดอดีตสะใภ้ โหน่ง ชะชะช่า หลังเป็นข่าวคบหากับเดีย กิตติภูมิ บุตรชายคนโตของตลกดังโหน่ง ชะชะช่า แถมมีภาพสุดสวีทไปเที่ยวทะเลด้วยกัน ล่าสุดสาวไอซ์ อธิชนัน ศรีเสวก ดาราสาวช่อง 7 เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวว่า เรื่องความรักก็เรื่อยๆ ก็ไปเที่ยวกันเป็น10คน ถามว่าสวีทกันไหม ก็จะอยู่กับเพื่อนๆที่ไปกันทั้งหมด คุยกับเดียมานานขนาดไหน เพราะไม่มีใครทราบเลยว่าคบหากัน ไอซ์เป็นคนที่ไม่ค่อยหวือหวาเปิดเผย หรือลงรูปอะไร คุยกันจริงๆก็ตั้งแต่ช่วงต้นปี เขาถูกใจเราตรงไหน จริงๆเป็นคนนิสัยง่ายๆเหมือนกันคุยกันรู้เรื่อง ไปรู้จักกันตอนไหน รู้จักกันจากเพื่อนสนิทที่ไปเที่ยวด้วยกันในทริปนี้แหละค่ะ ในภาพที่ลงใน IG เห็นมีโหน่ง ชะชะช่าเข้ามาเชียร์ ด้วยว่าอยากให้แต่งงานกันเร็วๆ อยากอุ้มหลาน ก็แซวคุณพ่อตลกค่ะ คุณพ่อเป็นคนตลก แล้วมีซีนอย่างนั้นหรือยัง ยังค่ะ โหยใจเย็นๆค่ะ เพิ่งจะเริ่มต้นเองต้องใช้เวลานิดนึง ตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่งเริ่มต้นที่ดีค่ะ มีโอกาสเจอพ่อหนุ่มบ่อยไหม ก็เจอค่ะ เจอทั้งครอบครัวดีค่ะ น่ารักทุกคน เรียกแฟนได้ไหม ตอนนี้ก็คุยกับเขาคนเดียว ถ้าเป็นผู้หญิงเขาไม่ให้พูดค่ะเรื่องนี้ สถานะจะใช้คำว่าอะไร ไอซ์คิดว่ามันไม่สำคัญ แค่รู้สึกว่าโอเคคนนี้ใช่ แล้วคุยกันไป เขาคุยกับเราคนเดียวหรือเราคุยกับเขาคนเดียว ก็คุยกันไปเรื่อยๆก็โอเคค่ะ กับคนนี้ไอซ์ดูเปิดมากกว่าที่ผ่านมา ก็ไม่ได้เป็นคนปิดบังและไม่ได้เป็นคนที่จงใจเปิดเผย หรือถ้ามีใครรู้แล้วก็มีคนถาม เราก็พูดแค่นั้นเอง ไม่นานมานี้หลังจากคู่ของไอซ์ อธิชนันกับเดียกิติภูมิ บุตรชายของโหน่ง ชะชะช่า ออกมาเปิดตัวคบหาดูใจกันได้ไม่นาน พร้อมโชว์หวานแบบไม่เกรงใจใคร ต่างฝ่ายต่างพาไปรู้จักครอบครัว จนหลายคนต้องอิจฉา ล่าสุด 16 มีนาคม 60 ดูท่าว่าความสัมพันธ์รักครั้งนี้จะเปลี่ยนไปเสียแล้ว หลังจากที่เปิดตัวคบว่ากันได้ไม่นาน ก็มีข่าวว่าสาวไอซ์ อธิชนันมีหนุ่มใหม่มาดามใจ ซึ่งหลายคนพุ่งเป้าไปที่เขต ธาราเขต โดยงานนี้สาวไอซ์ก็ได้ออกมาปฏิเสธ พร้อมกับเผยในเรื่องที่ฝ่ายชายเจอเหตุไม่ดี ซึ่งตนก็ได้โทรไปให้กำลังใจผ่านทางคุณพ่อฝ่ายชาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ตูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ